ตอนนี้พี่พีชน้องพอสอยู่ที่พระราชวังย่านสนามหลวงนะครับ พี่พีชครับสวัสดีกันหน่อยครับ น้องพอสครับสวัสดีทุกคนหน่อยครับลูก ครับ ตอนนี้ทั้งสองคนก็กำลังเพลิดเพลินกับการ ดูชมวิวทิวทัศน์นะครับ ในยามค่ำคืน
อุ้ยรถตกรถตก ตรงนี้ระวังตก
สนุกมากเลยนะครับ ตอนนี้เราก็จอดรถอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาทางนี้ อันนี้ก็คือมุม ที่เมื่อกี้พี่พีชน้องพอส ถ่ายรูปกันนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ ไฟค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับผม น้องพอสครับ สนุกไหมครับ
สนุกมากครับ
เป็นไง อ้าวไปแล้ว พี่พีชสนุกไหมครับ
สนุกครับ
เป็นไงบ้างลูก สวยไหม
สวยครับ
อากาศเย็นไหม
มี อากาศเย็นครับ มีไฟด้วยครับ
อ๋อ สนุกใหญ่นะ
นี่ครับมีน้ำพุด้วยนะคะ
ครับผม อันไหนพาทุกคนดูสิลูก อันไหนพาไปดูน้ำพุสิ อันไหนชุบชี้ชี้หน่อย ชี้หน่อย โอเค โอ้ตรงนี้เหรอ เนี่ยนะ โอ้เป็นน้ำพุแบบเนี้ยเหรอ
ใช่ป๊าป๊าแล้วอันนั้นลูกปั้นใคร อันนั้นลูกปั้นใคร
บรร อ๋อ บรรยากาศแบบนี้นะครับ รูปปั้นใครเหรอ อันนี้ป๊าป๊าก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะ อันไหน creator ตัวน้อยพาเดินชมหน่อยสิครับ
เขามีอะไรกันบ้างครับ
น้องพอสครับ ไหนบรรยายหน่อยสิลูก ไฟสวยไหม ไฟสวยไหมครับ
สวยมาก
สวัสดีครับทุกคน แล้วตอนนี้เราก็ยังอยู่ในบรรยากาศของ อ่า พระราชวังนะครับ
ยกไม่ไหวแล้ว ตัวโตแล้วยกไม่ไหวแล้ว
วันนี้พวกเรามากับเหล่าโกด้วยนะครับ นี่เหล่าโกก็มา
น้องพอดคะ
เหล่าตัวโกก็มาครับ
เอง
โอเคครับ เดี๋ยวพวกเราทุกคนจะกลับแล้วนะครับ เรามากันวันนี้ถ่ายคลิปสั้นๆ เป็น vlog สั้นๆก็พอเนาะ โอเคครับ เอาแบบสวัสดีทุกคนก่อนลูก สวัสดีครับ พี่พีชสวัสดี น้องพลอยสวัสดีครับ
ไม่มีใครลงเนี่ย
ป๊าป๊าขอเล่นสักครั้งนึงได้เปล่า
โอเค พวกเราลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่
บ๊ายบาย
vlog หน้าครับผม